นี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับชาว Anime Vanguard ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันในวันนี้กันว่าจะเป็นยังไงและวิเคราะห์ไปในเชิงไหน Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องใน Discord เนี่ยมาชวนคุยกันนะ ล่าสุดเนี่ย Anime Vanguard เนี่ยได้มีการอัปเดต log ที่รู้สึกว่าเป็นอัปเดตที่ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง cosmetic มาสักพักแล้ว แล้วก็เกิดการแก้ไข cosmetic เก่าๆนำกลับมาใช้ใหม่ หรือตัวละครตัวใดที่ยังไม่มี cosmetic อ่ะมันเริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะ แต่มันก็เป็นข่าวที่ดีเหมือนกันที่หลายๆคนเนี่ยเวลาเล่น Anime Vanguard เนี่ยรู้สึกว่ามันจะติดอยู่อย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของ cosmetic ครับ บางตัวที่อวยเนี่ยไม่มี cosmetic หรือบางตัวเนี่ยมันขาดตกบกพร่องในเรื่องของความสวยงามของ cosmetic ตัวนั้นๆนั่นเองครับ แต่ณวันนี้นะเขาได้แก้ไขไปแบบประมาณสัก 4-5 ตัวแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ตัวแรกเนี่ยที่เขาบอกก็คือเป็นคาเรมนะครับ คาเรมเนี่ยมันเป็นตัวละครจาก เรื่อง Fire Force นั่นเองนะครับผมเขาแก้เป็นลักษณะของคาเรม shiny นั่นเองนะครับมันอาจจะยังไม่ได้สวยนะ แต่อย่างน้อยคือเขาใส่เข้ามานะสำหรับ shiny ให้มันมี cosmetic ที่มันแตกต่างจากตัวปกตินะครับผม อันดับที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของชุดนะ ก็เป็นน่าจะเป็นชุดของคาเรมหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่า มันคือเขาแก้ไขมาแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับจะมีในเรื่องของตัวละครอย่างเดลต้านั่นเองเดลต้าได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ เขาบอกเขาจะ add cosmetic ของ Deruta Hunt และ Deruta Hunt Shiny นะครับ คือถ้าคุณEvo Deruta ปกติเนี่ย คุณจะได้มาเป็นลักษณะนี้นะ ก็คือจะได้มาเป็นหางอย่างเดียวนะครับ กับหูนะ แต่ถ้าคุณมี Shiny เนี่ย คุณจะได้มาทั้งตัวเลย ซึ่งแล้วแต่เลยครับสำหรับผมว่าผมมี Shiny เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ การที่แต่ว่าผมว่า แบบปกติสวยกว่า Shiny มันแอบสิ้นคิดไปนิดนึงครับ นี่ คือคุณจะกลายเป็นเดลต้าใน map ไปเลยนะ ก็คือแบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยครับ ส่วนเรื่องของ cosmetic เช่นแบบโมเดลอะไรคุณไปใส่เพิ่มเติมได้ อย่างเช่นผมมาใส่ของis dead เนี่ยเห็นปะมันก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แต่เดลต้าปกติเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของเอฟเฟกซึ่ง อย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลเลยครับว่าถ้าเขามีการแก้ไขเนี่ย มันย่อมที่จะทำให้เรารู้สึกว่า cosmetic หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขในอนาคตมากขึ้น หรือได้รับการเกามากขึ้น ผมเลยคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นข่าวดีมาก ๆ นะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านจิตใจเกี่ยวกับ cosmetic แบบผม คือผมเนี่ยรู้สึกว่า cosmetic มันส่งผลต่อการเล่นของผมระดับหนึ่งเลย ซึ่งถ้าเกม cosmetic มันไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็จะแอบเซ็งๆเวลาที่เราหามาหรือบางตัวเนี่ยเหมือนคนอื่นเขาได้ shiny แล้วมี cosmetic แต่ตัวบางตัวเนี่ยพอเราได้ shiny มา มันกลับไม่มี cosmetic มันก็เซ็งอะเนาะเหมือนโกโจมี shiny cosmetic สุคุนะมี shiny cosmetic แต่บางตัวละครเนี่ยได้ shiny มาเหมือนกับตัวละครปกติเลยนะครับ แล้วเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะให้พูดเนี่ย สำหรับตัวละครล่าสุดเนี่ยอย่าง ชาโดหรือมิสเตอร์สมิธจอนเนี่ย cosmetic ก็เรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วยเลยครับ เรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วยเลยนะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยอมรับเรื่องนี้ในสิ่งที่ผมพูดบางคนดราม่าบางคนเข้ามาด่าผมอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยผมว่าคนเล่นน่ะยังไงก็จะคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันแน่นอนว่าอันนี้มันยังทำให้ได้ดีกว่านี้นะ คือคุณจะมาเป็นสมิธจอนก็ได้แต่ว่าหน้ากากเนี่ยมันไม่มี detail อะไรเลยอะนะครับ เรียกได้ว่าไม่มี detail เลยอะผมปลด low detail mode ออก ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ต่างอะไรเลย อย่างน้อยมันต้องมีออร่าจากในตาออกมานิดนึง หรือว่าควันอะไรเงี้ยมันต้องดูดีกว่านี้อ่ะคือควันมันดูกากมาก ควันมันทะลุออกมาแล้วยังแบบมีรอยตัดอยู่เลยอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่า cosmetic ตัวนี้คือแบบทุกคนผมแทบจะไม่เห็นใครใช้เลยครับ มันไม่คุ้มที่จะใช้เลยอ่ะอวยชาโดก็ยังรู้สึกไม่คุ้มนะ เออ มันก็ควรจะได้รับการแก้ไข ซึ่งเราก็คาดหวังว่าไอ้ข่าวดีในวันนี้เนี่ย มันจะได้รับการแก้ไขเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งหลาย ๆ ตัวที่อัปเดตเข้ามาเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย อันนี้ล่าสุดน่าจะเป็นของ นี่ อันนี้น่าจะเป็นของโคจิต้านะครับ ที่ได้รับการเปลี่ยนสีมาสำหรับ shiny ซึ่งก็ยังห่วยอยู่ <laughs> นะ โอ้โหแล้วเสียงดังมาก ซึ่งมันก็ยังห่วยอยู่นะครับ เห็นปะทุกคน มันไม่ได้สวยเลยนะ แต่อย่างน้อยก็คือเขาแก้แล้วอ่ะเขาได้รับอะไรเพิ่มเติมแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกิจอันดีอันงาม แต่อันที่สวยจริงๆอ่ะนี่เรื่องของอิสตานะครับ แต่แอบเสียดายจริง ๆ คือเขาใส่มาเขาแก้มา ตอนก่อนหน้านี้นะครับอิสตาเนี่ยกลายเป็นตัว limited ไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยเสียใจด้วยนะสำหรับ cosmetic สวยๆขนาดนี้ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากมายขนาดนั้นครับ แต่ก็ดูดีกว่าหลาย ๆ ตัวนะ ก็มีการปั้นโมเดลอะไรเงี้ยที่มันแบบดูสวยนะครับ แล้วก็มีเหมือนแบบว่าวงแหวนที่เป็นเหมือนพระจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยที่ผมผิดหวังก็คือ เขาน่าจะใส่รายละเอียดในเรื่องของการแบบ ขับเคลื่อน หมายถึงว่าแบบเวลาที่เราขยับตัวอะไรอย่างนี้ มันกลายเป็นมันเดินเห็นปะเดินคือเสียทรงเลยทุกคน เพราะว่าถ้ามันบินอยู่แล้วมันแบบบื้อตลอดอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่าตัวเราเหาะอยู่ตลอดเนี่ย แต่จริงๆเราควรจะเหาะอยู่ตลอด ไม่ใช่เดินแล้วเดินเท้าอย่างเงี้ยมันแปลก แล้วสุดท้ายคือถ้าเราอยากจะบินเนี่ย เราก็ต้องมานั่งเก้าอี้หรือแบบต้องใช้แบบพวกสัตว์ขี่ตัวอื่นอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เป็นการใช้ไอ้นั่นอะเห็นปะ มันก็เป็นการแบบอะไรแบบใช้สัตว์ขี่อยู่ดีอ่ะ มันก็เลยแบบเซ็งๆนิดนึง อาจจะไม่ต้องเร็วเท่ากับสัตว์ขี่ก็ได้ แต่อย่างน้อยคือเราต้องบินนะครับ เราต้องบินตามแบบลักษณะที่เราแบบ cosmetic ที่เราใช้อะผมว่ารายละเอียดตรงนี้เขาเก็บยังได้ไม่ดีพอนะครับ เหมือนเราใช้แพนด้าอะไรเงี้ย ดูดิ ปึ๊บ โอ้โห มาเป็นก้อนเลย เหมือนแบบว่าไอ้ cosmetic นี้ก็ติดกันเป็นก้อนเลยนะครับผม แต่ ก็เรียกได้ว่าในอนาคตอาจจะสวยมากขึ้นนะ ก็เป็นข่าวดีแล้วกัน ยังไงผมก็ยังคิดว่าเป็นข่าวดีครับ แล้วล่าสุดตัวล่าสุดเลยที่ปรับเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของนารูโตะนะครับ ซึ่งนารูโตะเนี่ยจะเข้ามาถึง 2 ตัวเลยทั้งนารูโตะธรรมดา แล้วก็นารูโตะ shiny ครับสำหรับคนที่ได้ shiny มาก็จะได้ใช้ cosmetic แบบคุ้มค่าแล้ว แต่ผมไม่อยากจะใช้เลย เพราะว่าสำหรับผมนะ เรียกได้ว่าเข้าขั้นแบบหนักอยู่ครับ เข้าขั้นทุเรศเลยสำหรับผมอ่ะ อันนี้เรียกว่าเข้าขั้นทุเรศเลยนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่ามันทำไมนะครับ ตอนแรกผมรู้สึกว่าโอ้ยดีเลย พอมันปรับมาผมว่าเท่เลย คือสวย แต่ไปไปมาๆเนี่ย พอใช้จริงแล้วผมรู้สึกโอ้โห my god เนี่ยคือตัวปกติมันเป็นอย่างนี้ครับ มันสวยอยู่แล้วทุกคน แต่สิ่งที่แบบเซ็งจัดๆเลยคือนี่ เดี๋ยวดูนะ สวยหมดเลยทุกคน เห็นไหมตอนยืนหรืออะไรเงี้ย เราว่ามันสุดเท่สุด cool แล้วยิ่งเป็น shiny ก็จะเป็นสีที่แตกต่างนะ รู้สึก rare ขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ผิดหวังคือ หมามันเดินสองขาดิทุกคนมันน่ากลัวดิเนี่ย อย่างเงี้ยมันน่ากลัวแทนที่มันจะวิ่งสี่ขาแบบเท่ๆทุกคนแบบวิ่งแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบว่าใช้สองขาหน้าสองขาหลังกระโดดกระโดดแล้วกลายเป็นเดินแบบนี้เฉยเลยอ่ะพอเดินแบบนี้ปุ๊บผมแบบเซ็งเลยว่ะก็นั่นแหละครับคลิปในวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาแชร์กันครับก็เป็นข่าวดีนะสำหรับผมเนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงรู้สึกยังไงที่ cosmetic หลายๆตัวเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกลับมาหรือว่ามีการรีเมคหรือว่าทำใหม่ให้มันสวยขึ้นก็คาดหวังกันได้แล้วกันนะส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีที่เราก็อาจจะได้รับการแก้ไขกับหลายๆตัวเนาะอย่างตัวละครอย่างโกโจหรือซูคุนะก็มี skin หรือว่า cosmetic ไปทั้งคู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้ cosmetic อีกหลายๆตัวเนี่ยมันก็ควรจะได้รับการ ได้รับหลายๆตัวที่มันเป็น limited หรือบางตัวที่มันยังไม่สวยอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆแก้มาเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้สวยมากมายขนาดนั้นแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งใน Anime Vanguard นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย